จำนวนประชากรที่ลดลงส่งผลต่อจำนวนบ้านหรือไม่ ในหลายประเทศที่ประชากรลดลง เช่น ญี่ปุ่น เซอร์เบีย และโรมาเนีย พบว่าความต้องการบ้านอาจไม่ได้ลดลงทันที แต่จะขึ้นอยู่กับจำนวนครัวเรือนแทน ขณะที่ประชากรลดลง ขนาดครอบครัวที่เล็กลง หรือการเพิ่มขึ้นของบ้านที่มีคนอยู่เพียงคนเดียว อาจทำให้จำนวนครัวเรือนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงแรก ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่าในประเทศไทยจำนวนบ้านเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลัง ระหว่างปี สองพันยี่สิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแยกออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกจำนวนบ้านเพิ่มขึ้นในช่วง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด สิบ จังหวัด กลุ่มที่สอง จำนวนบ้านเพิ่มขึ้นในช่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมถึง หกสิบสอง จังหวัด กลุ่มที่สาม จำนวนบ้านเพิ่มขึ้นสูงที่สุดในช่วง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเพียง ห้า จังหวัด แม้ว่าประชากรจะลดลง แต่จำนวนบ้านที่เพิ่มขึ้นสะท้อนถึงปัจจัยหลายอย่าง เช่น การย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างครอบครัว และการพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป ประเทศไทยอาจเผชิญความท้าทายด้านตลาดที่อยู่อาศัย เช่น ความเสี่ยงของบ้านร้างในพื้นที่ชนบท หรือการลดลงของมูลค่าที่ดินในพื้นที่ที่มีความต้องการลดลง การวางแผนเชิงนโยบายที่ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างที่อยู่อาศัยและประชากรในอนาคต